สวัสดีค่ะ พี่สุใจแสงสุนทรนะคะ ชื่อเล่นพี่แดง เป็นหัวหน้าพยาบาลนะคะ พี่แดงอยู่โรงพยาบาลพนมสารคามนี้ก็ตั้งแต่เรียนจบพยาบาลมาเลยค่ะ จนถึงตอนนี้ก็ สามสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ก็ อยู่ร่วมพัฒนาโรงพยาบาลนี้มาตั้งแต่เป็นโรงพยาบาล หกสิบ เตียง โรงพยาบาลขยายเป็น เก้าสิบ เตียงนะคะ ตอนนี้ก็ขยายมาเป็นโรงพยาบาล หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงแล้วนะคะ ก็เปรียบเสมือนโรงพยาบาลพนมสารคามเนี่ย เปรียบเหมือนกับเป็นบ้านหลังที่สองของพี่แดงเลยนะคะ ซึ่งถ้าจริงๆแล้วเนี่ย พี่แดงอยู่โรงพยาบาลพนมสารคามมากกว่าอยู่บ้านตัวเองซะอีกนะคะ มีความรักและก็ผูกพันมาก เห็นโรงพยาบาลเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ เจ้าหน้าที่เราก็หมุนเวียนเข้าๆออกๆกันมาเยอะมากนะคะ ตอนนี้โรงพยาบาลก็มีเจ้าหน้าที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งทุกคนก็เปรียบเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เคยมีคนนะคะว่าชวนให้ไปอยู่โรงพยาบาลเขาก็ไม่ไปนะคะ เพราะรักที่นี่ ชอบโรงพยาบาลนี้นะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลนี้มีระเบียบวินัยดี ซึ่งก็ตรงกับนิสัยเรานะคะ เพราะเราเป็นคนชอบความมีระเบียบมีวินัยนะคะ สิ่งที่ประทับใจของโรงพยาบาลนี้ก็คือ ผู้นำเข้มแข็งมากนะคะ แล้วก็มี ความโปร่งใสนะคะ โรงพยาบาลมีระบบงานที่ชัดเจน เจ้าหน้าที่ให้ความร่วมมือดีมาก น้องๆกลุ่มการพยาบาลทุกคนนะคะ น่ารักมากทุกคนเลยนะคะ คือพี่แดงอยากจะบอกน้องๆว่าการทำงานทุกอย่างนะคะ ขอให้ทำงานภายใต้ มาตรฐานวิชาชีพ แล้วก็ระบบงานที่เรากับช่วยกันคิดกันกำหนดขึ้นมานะคะ น้องๆก็จะปลอดภัยนะคะ เรามีระบบการปรึกษาผู้ที่เชี่ยวชาญกว่า ซึ่งขอให้น้องๆใช้ระบบนี้ให้เต็มที่นะคะ มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการดูแลคนไข้ ขอให้ปรึกษาผู้ที่เชี่ยวชาญกว่านะคะ เอ่อ การทำงานร่วมกัน กับคนหมู่มากเนี่ย บางทีเราก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ ความมีน้ำใจคือหัวใจของการประสานงานนะคะ ขอให้เราทำงานอย่างมีสติ มีความอดทน มีความขยันนะคะ แต่อย่าอดกลั้น มีอะไรก็ คุยกันนะคะ มีอะไรก็คุยกันได้ ปรึกษาพี่ๆ เพราะพี่ๆทุกคนนะพร้อมที่จะให้คำปรึกษาอยู่แล้วนะคะ ขอให้น้องๆทุกคนนะคิดบวกเอาไว้ การคิดบวกจะช่วยให้เรามีความสุขนะคะ ภายใต้ปัญหาที่เราเผชิญอยู่นะคะ แล้วน้องๆก็จะอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขจนครบ หกสิบ ปี อย่างที่พี่ๆทุกคน ที่จะเกษียณในวันนี้นะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ต้อยเสาวลักษณ์นะคะ จากวันที่พี่เริ่มก้าวเข้ามารับราชการที่โรงพยาบาลพนมสารคามแห่งนี้นะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จนถึงปัจจุบันเนี่ย พี่ก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลง การเจริญเติบโต และก็การพัฒนาของโรงพยาบาลที่ดีขึ้นมากๆ ทำให้รู้สึกว่าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นบ้านหลังที่สองของเรา เป็นครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็ให้สิ่งดีๆกับชีวิตของเรา ทำให้เกิดความประทับใจที่เราไม่อาจลืมได้ คือการได้รับเสด็จสมเด็จพระเทพ เมื่อครั้งเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็การที่เรามีเพื่อนร่วมงานที่ดี เพื่อนร่วมงานที่เป็นกันเอง อ่า เพื่อนร่วมงานที่ น่ารัก ทำให้เราทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็ในที่สุดเนี่ย เราก็ต้องจะถึงเวลาที่เราจะต้องแยกจากกัน จากครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ จากครอบครัวที่อบอุ่น ทำให้ เรามีความรู้สึกว่า เราอยากจะบอกน้องๆว่า เอ่อ การทำงานต่อไปเนี่ย ให้ทำงานด้วยความเห็นอกเห็นใจกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความเสียสละ ตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้ครอบครัวอันเนี้ย ทำให้ดีที่สุด ให้เจริญก้าวหน้า ไปพร้อมๆกัน เพื่อเราจะได้มีความสุขร่วมกัน อีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่เราได้มาอยู่ร่วมกัน มาทำงานร่วมกันเนี่ยนะคะ ความน่ารักของเพื่อนๆ ทำให้เราทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็ ในที่สุดวันหนึ่งเราก็ต้องจากกัน จากครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ ครอบครัวที่อบอุ่น ก็อยากจะบอก ทุกคนในครอบครัว ว่าให้อยู่ด้วยกัน ด้วยความเห็นอกเห็นใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความเสียสละ แล้วก็ตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวเนี่ยให้ดีที่สุด ให้เจริญก้าวหน้าไปพร้อมๆกัน ก็ขอขอบคุณผอ.ขอบคุณเพื่อนๆ ร่วมงานทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ เวลาเนี้ยพี่ไม่มีอะไรที่จะกล่าวแล้วพี่ก็คงจะ เท่านี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในการทำงานควรร่วมมือกันที่จะช่วยให้งานประสบความสำเร็จ ต้องมีใจรักหน่วยงานและหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบทั้งของตนเองและผู้อื่น ต้องมีใจรักซึ่งกันและกัน มุ่งมั่นที่จะร่วมใจกันที่จะทำให้งานสำเร็จตามเป้าหมาย มีการวางแผนงานและทำตามแผนที่ตั้งไว้ และสามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้ เราจะต้องพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพราะโลกเปลี่ยนไปตลอดเวลา การพัฒนาตนเองจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ที่ประทับใจในการทำงานคือ มีองค์กรในการทำงานที่ดี มีความสุข ความอบอุ่น ไม่แบ่งแยก ตั้งแต่ระดับอำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน ทุกหน่วยงานมีความสามัคคี จนทำให้งานที่ได้รับมอบหมาย บรรลุเป้าหมาย และสำเร็จไปได้ด้วยดี
การปฏิบัติงานที่รพสตหนองแหนแห่งนี้นับว่าเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเรา ซึ่งคนในบ้านที่อยู่ต้องมีความรัก ในบ้านหลังนี้และพร้อมที่จะ ทำงานร่วมกันได้ด้วยดี โดย สิ่งที่ เราประทับใจมากที่สุดในรพสตแห่งนี้ก็คือทีมงานซึ่งมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน สอง องค์กรหรือภาคีเครือข่ายต่างๆในชุมชน ให้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนารพสตไม่ว่า ท้องถิ่นท้องที่ ชมรมอสมหรือชมรมผู้สูงอายุตลอดจนสภาองค์กรชุมชนในพื้นที่ สิ่งที่อยากจะบอกต่อให้น้องๆได้รับรู้ก็คือ การบริการด้วยใจ มีจิตสาธารณะ ให้บริการดุจญาติมิตร จะนำมาซึ่งความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของชุมชนตลอดไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันแรกที่ก้าวเข้ามาในโรงพยาบาลเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว โรงพยาบาลของเราเป็นโรงพยาบาลเล็กๆ เอ่อ มียังมีน้ำท่วมขัง ยังต้องนั่น แต่ณปัจจุบันนี้โรงพยาบาลของเราขยายใหญ่โต โรงพยาบาลของเราก็เปรียบเหมือนต้นโพต้นใหญ่ๆ ที่ให้เราอยู่อาศัยตั้งแต่ยังไม่ ยังไม่มีอะไรเลย จนกระทั่งว่าตอนเนี้ย เรากลายเป็นนกตัวใหญ่ ๆ ที่สามารถอยู่ได้อย่างอบอุ่น
ก้อยดีใจมากเลยที่ได้เข้ามาอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ ประทับใจหลาย ๆ อย่าง แล้วดีใจมากได้ความอบอุ่นจากเพื่อนร่วมงาน ได้ได้ได้เพื่อนหลายคน มีแต่สิ่งดี ๆ เข้ามาในในครอบครัวใหม่ของเรา ดีใจมากค่ะที่เข้ามาอยู่โรงพยาบาลนี้
โรงพยาบาลพนมสารคามนะคะ ก็เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของเรา บ้านหลังแรกก็คือบ้าน บ้านที่พ่อแม่ให้กำเนิดนะคะ แล้วก็เลี้ยงดูส่งเสียให้เราเรียนจนจบการศึกษานะคะ ส่วนบ้านหลังที่สองเนี่ยก็คือบ้านที่เป็นโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ เออ เราได้มาอยู่มาทำงาน แล้วก็ได้รับความรู้วิชาการต่างๆ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งปัจจุบันและก็อนาคต
เอ่อ ตัวเองนะคะที่มาทำงานในโรงพยาบาลพนมสารคามแห่งนี้ รู้สึกว่ามีความประทับใจเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน ซึ่งการทำงานเนี่ยได้รับการทำงานที่แบบช่วยเหลือเกื้อกูล เอื้ออาทรต่อกัน ทำให้การทำงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เปรียบเสมือนคนในครอบครัวเรา ซึ่งช่วยเหลือเราอย่างสามีหรือลูกอย่างเงี้ย ทำให้การทำงานของเราอะสนุกสนาน แล้วก็อบอุ่น แล้วก็ทำงานประสบความสำเร็จโดยที่แบบ อย่างมีความสุขค่ะ
ตั้งแต่ได้ย่างก้าวเข้ามาที่โรงพยาบาลพนมก็รู้สึกว่าโรงพยาบาลพนมมีความสามัคคีมีความรักใคร่กันดีนะคะ ก็อยากจะสอนให้น้องๆดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็ดูเอ่อดูตัวอย่างที่เราทำมามีทั้งการร่วมมือกันในสหวิชาชีพ การเอ่อร่วมมือกันในระหว่างสาขาวิชาชีพอะไรพวกนี้ค่ะช่วยกันทำให้ดี แล้วก็อย่าอย่าลืมความขวัญของโรงพยาบาล สุภาพซื่อสัตย์สามัคคีมีน้ำใจ เป็นจะทำให้โรงพยาบาลเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะคะ
ดวงจิตปวดร้าวผู้หญิงสีขาวถ้าก้าวเข้ามา